วันนี้เป็นวันเสาร์นะ เราไปที่หาดยานุ้ยเหมือนเดิม วันนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศวันหยุดที่คนมันจะเยอะมากกว่าวันธรรมดานะ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงนิดๆ แดดก็จะแรงมากๆเลย หาดนี้ก็จะไม่มีเงา ไม่มีร่มอะไรเลยอย่างที่เห็น คือมันร้อนมากจริงๆ แล้วก็มันไม่ได้มีร้านค้าที่มีเพิงอะไรที่อยู่ติดหาดอะนะ ต้องข้ามถนนเล็กๆมาที่ร้านอาหารร้านหนึ่ง บรรยากาศตรงนี้ก็คือจะสวยมาก จริงๆแล้วอะแสงอะที่มันกระทบกับตรงเนินเขาตรงเนี้ยด้วยตานะ มันจะสวยกว่านี้อีก ถัดจากเนินเขาทางด้านขวามืออันเนี้ยมันคือแหลมกระทิงละ แต่เราเองอะก็ยังไม่เคยไป อืม จะเห็นว่ายะนุ้ยอะจะมีหาดสองฝั่งเนาะ ซ้ายขวา ฝั่งที่เป็นด้านขวาเนี่ยน้ำจะแรงตลอดเลย แล้วก็ส่วนมากเนี่ยเขาจะปักธงแดง วันนี้น้ำลงค่อนข้างเยอะก็คือจะเห็นเป็นหินแบบนี้เลย หาดนี้จะหินค่อนข้างเยอะแบบนี้นะ แล้วก็จะค่อนข้างคมด้วย โดยเฉพาะตรงที่มันเป็นเนินกองกองหินตรงเนี้ยคือหินจะคมมาก แล้วก็ทางด้านซ้ายมือเนี่ย ถ้าเกิดใครอยากจะไป snorkel หรือว่าพายเรือคายักหรือว่าเล่น SUP board อะค่ะ เขาก็จะมีให้เช่าเหมือนกันแต่เราไม่รู้ราคาเนาะ แล้วก็ประมาณนี้ค่ะ ช่วงบ่ายๆเที่ยงๆไปจนถึงประมาณหกโมงเย็นคนก็จะมาเช่าเยอะมาก วันนี้จะเยอะ คนจะเยอะกว่าที่เป็นวันธรรมดาเยอะเหมือนกันนะนะ วันนี้คนจีนเยอะ อันเนี้ยจะเป็นโซนหินที่เราบอกว่าคมค่ะ ถ้าเกิดใครจะมานะ ก็เราเข้าใจแหละว่ามาทะเลคงไม่ใส่รองเท้าผ้าใบถูกไหม ถ้าเกิดใครจะใส่รองเท้าแตะเราแนะนำว่าให้ใส่เป็นรองเท้าแตะที่พื้นหนาๆนะ เพราะว่าตรงเนี้ยคือหินมันแหลมมาก มันตัดทะลุรองเท้าที่พื้นบางได้แน่ๆ คือมันแหลมเหมือนแบบ จะพูดว่ายังไงดีอะ มันเป็นหินสามเหลี่ยมที่แบบบางอันบางแหลมอะมันเกินกว่าหนึ่งเซนอีกความสูงอะนะ มันทะลุได้อยู่แล้ว อันเนี้ยจะเป็นหิน ไม่ใช่หิน ตรง อ้าว ย้อนกลับมาอันเนี้ย อันเนี้ยคือตรงที่เราบอกว่าแสงมันสวยเวลาที่เรานั่งดูจากกองหินตรงเนี้ย แล้วเรามองย้อนกลับไปตรงที่มันเป็นเนินเขาตรงที่เขามาเล่นพาราไกลดิ้ง ชื่อพาราไกลดิ้งใช่ไหม อันเนี้ยแสงมันจะสวยมาก ถ้าเกิดเราแนะนำนะให้มาถึงที่นี่ตอนประมาณห้าโมงครึ่ง แสงจะเป็นช่วงที่สวยที่สุดเลย วันนี้คือก้อนเมฆมันก็ค่อนข้างเยอะอะนะ แต่ว่าแสงมันก็คือยังจัดอยู่ เพราะฉะนั้นอุณหภูมิสีรวมๆใดๆ อันนี้คือสวย ภาพวิดีโออันนี้นะ เราไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์เลยนะ ภาพสดจาก GoPro สิบเอ็ด เลย ไม่ได้แต่งสี ไม่ได้ทำอะไรเลย แปะแค่ตัวอักษรเฉยๆ หาดอันนี้ก็อย่างที่เห็นคือเล็กแค่นี้เอง ก็จะเป็นจำนวนคนวันเสาร์อาทิตย์ นี่อย่างนี้ก็จะไม่เห็นเป็นพระอาทิตย์ตกแบบจุ่มน้ำนะ เพราะว่าวันนี้เมฆเยอะ อันนี้คือเป็นตอนที่เริ่มมืดแล้ว อันนี้คือประมาณเกือบๆจะทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ คนก็คือยังนั่งอยู่ ท้องฟ้าจริงๆมันก็จะเป็นสีส้มๆชมพูชมพูอะนะ แต่ว่า GoPro มันถ่ายมาได้แค่นี้ จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมืดๆหน่อย แล้วก็ที่นี่เนี่ยก็จะไม่มีเสาที่เป็นสปอตไลท์เหมือนกับป่าตอง จุดเขียวๆสองจุดอันนั้นคือเรือหาปลาค่ะ เราไม่แน่ใจว่ามันคือเรือหาปลาหมึกหรือเปล่านะ เออ อันนี้คือโซนที่จอดรถตอนกลางคืน เราออกมาประมาณทุ่มยี่สิบค่ะ ก็จะประมาณนี้ ก็จะเห็นว่ามันจะมีร้านข้าวเปิดด้วยเนาะฝั่งตรงข้ามเนี่ย ส่วนอันนี้เรากลับมาถนนฉลองรถติดค่ะ